สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะฮะก็จะมาพูดถึงเส้นเส้นหนึ่งที่ มีความเกี่ยวข้องกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนกันนะฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะโปรดเมตตานะฮะกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือช่วยกดแชร์ก็ด้วยก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง เส้นพี่เลี้ยง เส้นพี่เลี้ยงเนี่ยคือเป็นเส้นที่อยู่ข้างๆเส้นหลักนะฮะที่เหมือนกับคอยช่วยเหลือ เส้นเส้นนั้นให้ให้ให้มีอะไรที่พิเศษขึ้นนะนะฮะก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย อาจจะมีเส้นนี้ส่วนใหญ่จะมีเส้นนี้นะฮะให้เราไปดูเอามันเป็นเส้นเล็กๆบางๆนะฮะอยู่ข้างๆเส้นหลักก็คือเส้นนั้นก็คือเส้นเส้นนี้นะฮะอันนี้คือเส้นชีวิตนะฮะอันนี้ผมผมเขียนให้ดูแล้วเพราะว่ามีคนอยากให้เขียนกระดานผมก็ไปซื้อกระดานมาแล้วนะครับ ก็เส้นนี้คือเส้นชีวิตนะฮะเส้นพี่เลี้ยงเส้นหนึ่งที่ผมคิดว่า อันนี้ไม่ต้องคิดละฮะคือส่วนใหญ่เลยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือควรจะมีนะฮะก็คือตรงนี้ เส้นข้างๆขนาบเลยนะฮะเป็นเส้นขนานนะข้างๆกับเส้นชีวิตเลย เส้นเส้นนี้คือเหมือนกับเส้นปกปักรักษาคุ้มครอง อ่าคอยทำช่วยเหลือ ให้ทำอะไรแล้วเนี่ยเหมือนกับแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ทำอะไรแล้วเหมือนกับชีวิตจะประสบความสำเร็จได้ดีเหมือนเขาเรียกว่าเส้นคุ้มกันเส้นปกปักรักษาเส้นอุปถัมภ์อะไรชีวิตเราอะนะฮะช่วยเหลือชีวิตเราแล้วก็เป็นเส้นที่เหมือนคล้ายๆว่าทำให้เหมือนกับมีเกจิอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อคุ้มครองหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วถ้าบางคนมีเส้นพี่เลี้ยง ข้างๆเส้นชีวิตแต่ยาวลงมาเลย ยาวลงมาขนานคู่มากับเส้นชีวิตเลยเส้นเนี้ยจะทำให้คนที่มีเส้นเนี้ยชื่อคือมีสุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บป่วยง่ายบางทีก็เป็นก็กินยาทีวันสองวันก็หายแล้วไม่มีแบบลักษณะ สุขภาพไม่ได้แบบป่วยนอนซมโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นอะไรอย่างนี้บางทีก็เจ็บป่วยนิดหน่อยก็หายแข็งแรงเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงดีแล้วถ้า บางคนมีเส้น พี่เลี้ยงแต่ว่าแทนที่มันจะตรงมันก็โค้งมาที่ เนินสุขอันนี้นะนี่คือผมทำเขียนให้ดูอันนี้คือเนินสุขนะถ้าโค้งมาที่เนินสุขตรงเนี้ย หมายถึงคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเลิกลาหรือหย่าร้างกับคนรักหรือสามีภรรยาคือจะไม่ได้อยู่กับสามีหรือภรรยานะฮะก็คือบางทีจะเลิกลากับคนรักหรือคนหรือหรือหรือคู่ชีวิตอะนะฮะจะต้องแยกย้ายกัน แล้วถ้า อันนี้อันหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือจะต้องแบบว่าถ้ามีเส้นตรงนี้นะฮะตรงตรงเนินพุทธเนี่ยแล้วโค้งมาที่เส้นใจ นี่นะฮะก็คือโค้งโค้งนะเส้นโค้งโค้งมาโค้งมาที่เส้นใจ โค้งมาที่เส้นใจหมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยก็นอกจากจะเลิกลาหรืออ่ แยกย้ายกับคนรักหรือสามีภรรยาแล้วเนี่ยบางทีก็เพื่อนก็จะตีจากหรือสามีภรรยาตีจากถ้าถ้าถ้าตรงนี้นะฮะจากเนินพุทธเนี่ยแล้วโค้งไปที่เส้นใจนะฮะหรือเส้นความรักนะฮะถ้าโค้งไปที่เส้นความรักตรงเนี้ยเป็นเส้นเล็กๆนะฮะโค้งลงไป แล้วถ้า คนที่มีเส้นพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆ อันนี้นะเส้นสมองล่ะ เป็นเส้นพี่เลี้ยงเล็กๆคู่ขนานกับเส้นสมองคนนี้เป็นคนที่ฉลาดปราดเปรื่องมากเลยเป็นคนที่มีความคิดดีหัวไว แล้วถ้าคนมีเส้นพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆเส้นใจเป็นเส้นตรงๆนะฮะ เนี่ยฮะนี่คือเส้นใจนะฮะเส้นใจหรือเส้นความรักเนี่ยแล้วมีเส้นตรงนี้อยู่ข้างใต้ เป็นเส้นตรงๆนะฮะหมายถึงคนคนนี้จะมีเพื่อนดีมีเพื่อนรักมีเพื่อนคอยช่วยเหลือเป็นคนที่มีเพื่อนดีมากถือว่าเป็นมิตรที่ดีโชคดีแต่ถ้าบางคน มีเส้นพี่เลี้ยงแต่แทนที่มันจะตรงแต่มันโค้ง เป็นโค้งๆนะฮะโค้งๆอย่างนี้หมายถึงคนคนนั้นเนี่ยมีเพื่อนแต่เพื่อนจะนำปัญหาสร้างปัญหาให้จะนำความเดือดร้อนทุกข์ร้อนอะไรมาให้ดังนั้นถ้าเรารู้เราต้องระมัดระวังในการคบเพื่อนหรือต้องระมัดระวังในการที่จะไว้ใจเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วถ้าเรามีเส้นพี่เลี้ยงจากข้อมือเนี่ยฮะโค้งลงมาหมายถึงคนคนนี้จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือทำอะไรแล้วเนี่ยมันจะมีคนช่วยเหลือเราอุปถัมภ์เราก็จะไม่ต้องลำบากมาก หรือว่าถ้าบางคนมีตรงนี้เป็นเส้นพุทธนะฮะสีดำๆตรงนี้เป็นเส้นพุทธแล้วถ้ามีเส้นพี่เลี้ยงขนานกับเส้นพุทธเล็กๆบางๆสีแดงๆนี่นะขนาน ขนานแนวนอนนะฮะ ตอนนี้คือเส้นดำๆนี่คือเส้นพุทธนะแล้วมีเส้นเส้นพี่เลี้ยงขนานกับ อ่าเส้นพุทธสีแดงๆ คนคนนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีคนมารักมาชอบพอเยอะอะไรเงี้ยจนต้องสับหลีกเลยหรือบางทีว่าอ่าทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนมารักมาชอบเยอะ หรือว่าทำอะไรแล้วก็อ่าเวลา มีคนมาชอบนี่ก็มากันเยอะเลยแต่เวลาไปนี่ไปหมดเลยนะอันนี้คนที่เป็นเงี้ยก็คือไปหมดเลยหรือว่าจะเป็นลักษณะว่าบางทีถ้าได้แต่งงานก็จะได้แต่งงานกับคนที่บางทีเราไม่ได้รักแต่เขารักเราอะไรเงี้ยหรือไอคนที่เราเราเรารักเราก็ไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วถ้า คนมีเส้นพี่เลี้ยงคือตรงนี้ถ้าเป็นเส้นอาทิตย์นะฮะเนี่ยนี่คือเนินอาทิตย์ใช่ไหมใต้ใต้เนินอาทิตย์เนี่ยถ้ามีเส้นลงมาที่เข้มหน่อยชัดหน่อยแล้วก็มีเส้นลางๆข้างๆสองข้างอยู่ข้างๆเส้นพี่เลี้ยงข้างๆเส้นอาทิตย์เนี่ยคนคนนี้จะมีคนคอยช่วยเหลือด้านการเงินคอยคนคอยให้เงินคอยช่วยเหลือการเงินหรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนคล้ายๆว่าก็มีคนอุปถัมภ์มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์หรือบางคนก็มีลักษณะเหมือนกับเสี่ยเลี้ยงหรือบางคนก็เหมือนมีแม่ยกช่วยเหลือการเงินอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเส้นพุทธเนี่ยตรงเนินพุทธเนี่ยหมายถึงสติปัญญา ถ้าบางคนมีเส้นพุทธลักษณะมาจากข้อมือเนี่ยฮะเป็นเส้นเส้นเป็นเส้นเส้นเส้นขึ้นไปแล้วไปอยู่ที่ตรงตรงเนินพุทธตรงนี้นะฮะ เป็นเส้นเล็กๆเส้นเส้นขึ้นไปตรงนี้หมายถึงคนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยมีความฉลาดมีการคิดเป็นขั้นเป็นตอนมีการวางแผนในชีวิตเป็นขั้นเป็นตอนเช่นหนึ่งปีจะทำอะไรสามปีจะเป็นยังไงห้าปีจะเป็นยังไงสิบปีจะเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยลองไปดูคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยนอกจากจะมีเส้นพี่เลี้ยงตรงข้างๆเส้นชีวิตตรงนี้แล้ว แล้วไปดูว่าตรงเนินพุทธเนี่ยมีเส้นตรงแถวข้างๆข้อมือเนี่ยฝั่งนี้นะฮะมีเส้นเล็กๆเนี่ยขึ้นไปที่เนินพุทธหรือเปล่าให้ไปสังเกตเอาคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะฮะแล้วมีหลายๆคนบอกว่า หนูมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแล้วทำไมรู้สึกว่าชีวิตลำบากทำไมโดนทดสอบเยอะทำไมรู้สึกว่ามันดูท้อแท้เหลือเกินไม่เห็นโชคดีไม่เห็นเหมือนกับหลายๆคนบอกว่ามีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแล้วเหมือนกับเป็นคนที่มีเซนส์พิเศษเหนือธรรมชาติมันก็น่าจะดีผมจะบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเหมือนกับคลิปที่เคยบอกแล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยอันนึงที่ผมอยากจะแนะนำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทำเนี่ยก็คืออยากจะให้ไปกราบเท้าแม่ ถ้าพ่ออยู่ด้วยก็ให้กราบเท้าทั้งพ่อทั้งแม่เลย แล้วนำพวงมาลัยไปถ้าแบบเอาพ่อแม่มานั่งเลยแล้วก็ซื้อพวงมาลัยสองพวงแล้วก็กราบเท้าขอขมาพ่อขอขมาแม่ ถามว่าทำไมต้องให้ทำ คือผมจะบอกอย่างนี้นะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยคือเป็นคนที่มีอะไรพิเศษ แล้วเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตนเองตอนเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่เอาแต่ใจแล้วเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าความคิดตัวเองอ่าถูกต้องแล้วมันก็มีการชอบเถียงพ่อเถียงแม่มาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นเนี่ยบางคนก็หลงลืมไปแล้วตอนเด็กๆผมก็เลยอยากจะให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยถ้าพ่อแม่ยังอยู่เนี่ยขอให้ทำสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะไม่จำเป็นต้องทำทุกปี เอานั่งพ่อแม่มานั่งเลยซื้อพวงมาลัยเลยเนี่ยจะปีใหม่แล้วก็อยากจะให้ทำเลยกราบเท้าขอขมาพ่อแม่ว่าถ้าหนูได้เคยได้ทำอะไรผิดไปได้ให้ให้แม่เสียอกเสียใจให้มาม่าเสียอกเสียใจอ่าหนูขอขมาลาโทษด้วยขอให้มาม่าหรือให้แม่ยกโทษให้หนูด้วยแล้วเราก็กราบเท้าไปที่แม่นะกราบแบบไม่ต้องไม่ต้องแบมือนะกราบปกติแล้วเราก็พวงมาลัยให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่เขาจะให้พรเราเอง ผมบอกเลยคนที่ไม่เคยทำอ่ะลองผมทำแล้วผมเป็นคนจีนนะแต่ผมก็ผมก็ทำแล้วผมก็ลองทำ แล้วดวงชะตาคุณพลิกเลยผมบอกเลยคุณทำด้วยดวงชะดวงชะตาคุณพลิกเลยพลิกเป็นอีกแบบเลยขอให้ทำผมเชื่อผมผมขอขอให้ คือคือผมขอร้องแล้วกันอย่างเงี้ยนะคนที่มีกากบาทฝ่ามือกลางฝ่ามือนะใครยังไม่เคยทำผมขอร้องให้ทำอันนี้อันข้อแรกนะข้อสอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยขอให้ถวายสังฆทานโดยมีพระปางสะดุ้งมาร อ่าอยากจะให้ซื้อใหม่อย่าเอาของเวียนวัดอย่างน้อยๆเดือนละครั้ง โดยที่จุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้งก่อนถวายกับจุดธูปดอกหนึ่งบอกเจ้ากรรมนายเวรบอกมารทั้งหลายว่าเราจะถวายสังฆทานให้ขอให้มารอรับและก็รับแล้วอโหสิกรรมอย่าจองเวรเราอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ข้อสามคือ อยากให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยขอให้หมั่นนั่งสมาธิสวดมนต์ วันละ สองสาม นาทีสี่นาทีห้านาทีสิบนาทีก็ได้ไม่เป็นไรขอให้นั่งเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นพาสปอร์ตของคุณน่ะ ผมจะบอกคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคุณมีการนั่งสมาธิสวดมนต์เป็นพาสปอร์ตของคุณนะ ที่คุณจะได้กลับไปที่เดิมหรือเปล่า คือมีคนมาบอกคุยกับผมใน inbox บอกว่าคือเขาบอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเหมือนเป็นคนที่จะกลับไปที่เดิมเนี่ยเขาบอกว่ายากส่วนใหญ่จะตกนรกหมดไม่จริงผมบอกไม่จริง คือ คนที่บางคนบอกว่าทำไมคนกากบาทกลางฝ่ามือแล้วท้อแท้ใจแล้วก็ ทำร้ายตัวเองหรืออัตนิบาตกรรมก็คือฆ่าตัวตายอะไรเงี้ย อันนั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะเป็นเพราะมีกากบาทกลางฝ่ามือครับแต่นั่นเป็นเพราะเขามีวิบากกรรมที่เขาเคยฆ่าตัวตายในอดีตชาติแล้วพอเขาลงมาเกิดเขารับกับวิบากกรรมหรือมารพวกนั้นไม่ไหวเท่านั้นเองดังนั้นผมขอให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้ว อดทนที่ผมทำคลิปต่างๆมาเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้คนที่มาดูเนี่ยขอให้มี ลองไป ดูคลิปแล้วพิจารณาว่า มันสามารถทำพิสูจน์ด้วยตนเองแล้วมันเป็นยังไง แล้วก็อันนึงก็คือมีคนถามมาว่าที่ผมเอา เรื่องคลิปมาลงมาเล่าเนี่ยไม่เหมือนกับในตำรงตำราเลยเนี่ยผมเอามาจากไหน อ่าใช่ครับที่ผมเอามาเล่าไม่เหมือนในตำราอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ได้เอามาจากตำราแต่เอามาจากไหนเนี่ยผมขออนุญาตไม่ตอบนะฮะขออภัยด้วยผมก็ไม่ผมไม่ขอตอบนะว่าผมเอาเรื่องราวนี้มาจากไหนนะฮะ ก็อะไรที่เป็นประโยชน์ผมก็จะหามาเล่าอย่างนี้นะฮะและผมรับปากว่าผมจะนำเคล็ดลับดีๆหรือสิ่งดีๆที่จะมาบอกให้กับคนที่เป็น ติดตามคลิปผมทุกคนนะฮะได้ดูแล้วเป็นแนวทาง จะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นยังไงเนี่ยสิ่งที่ผมพิสูจน์ด้วยตนเองแล้วแล้วมันได้ผลผมก็จะนำมาเล่านะฮะหรืออ่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวหลังโควิดมันไม่มีละแล้วผมจะนำ อ่าวิธีการที่จะไปทำบุญยังไงการไปอ่า บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปแก้เคล็ดทำพิธีแก้เคล็ดอะไรยังไงเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะนำมาเล่าในคลิปต่อๆไปนะฮะก็โปรด เมตตาติดตามกด subscribe หรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็เหมือนเดิมนะฮะสนับสนุนรายการโดยเทียนหอมชันเดลที่ผมผลิตเองนะฮะตอนนี้ก็มีแถม จี้พญานาคนี่นะฮะแถมให้ฟรีนะฮะอันนี้สองร้อยบาทเองนะครับเป็นเทียนหอมจากไขถั่วเหลืองนะปลอดภัยแน่นอนนะสูดดมได้แล้วก็นี่ผลิตภัณฑ์ที่ผมเพิ่งนำมาใหม่คือสเปรย์กำจัดกลิ่นอเนกประสงค์แล้วก็ฆ่าเชื้อนะฮะฆ่าเชื้อโรคเชื้อเชื้อแบบอ่าพวกไวรัสแบคทีเรียอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสเปรย์มีสองกลิ่นให้เลือกนะฮะขวดละแปดสิบเก้าบาท ถ้าใครจะเมตตานะฮะก็อยู่ในอ่า ด้านล่างอยู่ในคลิปด้านล่างนะฮะที่ผมจะเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้นะฮะถ้าโปรดเมตตาผมติดตามผมนะฮะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยแล้วก็ผมจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง อีกนะฮะในคลิปหน้านะฮะก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ ทำอะไรก็สมหวังทุกอย่างนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ